สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับโรเซียนะครับ ก็อยู่ในเกม Dream League Soccer นะครับ part ที่3กันแล้วนะครับ มาแข่งเลยแล้วกันไอ้เติร์กแม่งกวนตีนไอ้เหี้ย โอเค เพลงแม่ง นี่ครับนี่ก็จะสลับมาเล่นกับคุณบูมนะครับ
Off we go then.
ขอเสียง
Let's hope for some goals then today. Ronaldo.
เอา
And he's given possession away. And he shoots.
ก็ไม่เอาลูกแรกไม่เข้า
Oh, that's just off target.
เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆครับ
Marcelo sends it forward. Bale on the ball. Great challenge. Sends it forward. Tackled by Ramos. Oh, he takes the ball cleanly. Oh, here's Messi.
ยิง ติดครับ
Casillas with a save.
โอ้โห
And that will clear the immediate danger. Good stuff. He reads the game so well.
เมื่อกี้เข้าได้นะยิงติด ยิง
Casillas collects.
โอรับได้
ขอยิงเข้าสักลูกหนึ่งเดี๋ยวให้ภูมิเล่นนะ
ครับผม
ไปนู่นเลย
Good clearance there. Ronaldo. Oh, and that's given away.
ยิงดินานแล้วเข้าแล้วครับลูกหนึ่งคุณโบม
Messi scored!
มาดู replay ก่อนก็ได้ครับ slow หน่อยครับสมบอกข้างหน่อย เดี๋ยวมันเปิดให้ไอ ตัวนู่นอะที่มันกำลังวิ่งมา
ไอบูมไม่เคยเล่นเหรอ เคย แล้วก็ยิง
วิ่ง <laughs> ตามบอลแม่งยิงเข้าตอบวบเกือบไม่เข้าแล้วมึง
It's just a matter of time with these teams.
เอาบูมเล่นเลย
Great goal to open the scoring.
ทำไมแม่งใหญ่ยังวะ
Benzema. Marcelo. Pepe. Good ball.
ไอ้บูมเดี๋ยวแม่งโดนยิงนี่ซวยเลยนะเนี่ย
Problem there. Few olays from the crowd here. Alonso into the danger area. Oh, good clearance. Oh, he takes the ball cleanly.
รถเดียวนะครับ
Ronaldo. Oh, that was a brilliant intervention.
เวนเข้าง่ายมากครับ โอเค เนี่ยไม่ต้องภาพช้าแล้ว
เดียว
เตะฟิว
2-0.
โอเคมาตามผมเล่นละ
เดี๋ยวโดดมาเล่น
Arbeloa.
เอา
บูมถามที่ตอนนั้นช่วยกันยิงไหมกูได้ที่ สองเลย
Oh, nice tackle, sends it forward.
ที่สองเสร็จลดไปที่สี่
โอเค ขึ้นไปหน้าเลยครับ วิ่งครับยังไม่หลุดครับ ส่งขึ้นบน
Oh, he's onside here.
เอา ไอ้เหี้ย
By Pepe.
เราได้ทุ่มแล้ว
And conditions could well be the enemy of skill.
ทำไม อ่ะไปเลยมึง เอา
Bale on the ball.
แม่งเตะออกน่าตบมาก
Strong challenge there. Oh, here's Jorginho.
ยิงแม่งทิ้งดิ
ไม่เข้า
Casillas collects. Thrown out by the keeper, Ramos. Arbeloa.
ทำฟาว สักนิดอ่ะไม่ต้องละ
It's half time. The chance for the men.
กินนมเหรอพ่อ ชนะใช่ปะ
แล้วแม่งมาถามนะตอนกูอัดวันนี้
ปัญญาอ่อน
So we're ready to go again for another 45 minutes. Marcelo.
เอาเหี้ย
Alonso. Cleanly.
คนไกลๆฝั่งกูเลย เอ้าชิบหาย
ฮัชชะ
headshot อะไรมึง
Oh, nice tackle.
อะไร
headshot อะไร
อะไรกูพูด ไปเล่นๆเนอะ
Well out.
มีการ headshot ด้วย บอลไปลงหัวพ่อมึงไง
Marcelo.
หา headshot เลยอะ
ลงหัวพ่อ
Good challenge.
หลุดแล้ว ครับ
Van Basten,
เอาไม่หลุด
given away. Pepe.
กูแม่งจะ ออกตัววิ่งได้
Oh, nice tackle.
ยิงแม่งเอา
Good challenge. Plays the long ball then. Ronaldo.
เอาครับจังหวะนี้ เข้าไม่
Shoot.
โอ้ ย
Oh, it's hit the post.
นิดเดียว
Now, can they make something of this?
ไม่ได้ มึงดูเป็นเหรอบอลน่ะ
ยิงโอ้ยแหลกแหลกแหลกชิบหายเลย
Cut out.
สกัด ครับเอ้า
Oh, he lost his head there a bit. Bad challenge. No cards yet from the referee.
ถุง ตีน เอาโก
Yashin collects.
โก
Cleared forward by the goalkeeper.
แล้วจะยุ่งกับลำโพงได้ไหม ลำโพงนี่ไม่ได้ซื้อมาเนี่ย
Alonso.
ใครให้
ได้มาจากบริษัทนะครับ
Well intercepted.
<laughs>
ใครให้อ่ะเจ้านาย
ไปแม่เขาจับของขวัญตอนงานปีใหม่ ที่บริษัทเขาจัดกันนะครับ
Great challenge.
อย่างนั้นแล้วเขาได้มา ก็เลยยึดเลยครับ นู่น
Ronaldo. This is good stuff.
ยิงแม่งเลย โอเคเข้าแล้วครับ
โอ้โหก็สวย
พอคุณบูมเล่นครับ
ไอ้บูมันทำท่าเหมือนไม่เคยเล่นเลยว่ะ
ดูภาพช้าไหม ดูภาพช้าไหม
ไม่ต้องดูแม่งเสียเวลา
Nil now.
ปืน
Benzema. Marcelo.
แย่งเหรอ คุณแย่งเหรออีมิจฉาชีพ ไปดิครับอ้าว
Well intercepted.
แล้วมึงไปเสือกนั่งบนหมอนเนี่ยนะ
Khedira.
สวยละมึง
Good
โอ๊ยกลับไปเลย
There's the full-time whistle. An extraordinary game.
เวลาอีก
มา
ชนะ
โอเคนะครับสำหรับ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับนะก็
ได้ปิด
อัดให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคไปแล้วครับสวัสดี